ครับผม พวกเรา อ่ะ มาจาก Project ห้าสิบสอง นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดี ค่ะ
ผมฟลุ๊คพงศพัฒน์นะครับผม
ค่ะ พวกหนู Angel Angie ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ปริมปานชนกค่ะ
สวัสดีค่ะดริปป้าค่ะ
ครับ
อ่าวันนี้มาร่วมงานกับทางไอคอนสยามนะคะเขาดาวเป็นยังไงบ้างคะความรู้สึกก่อน
ก่อนเลย
ของผมปีแรกครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก เพราะว่าปกติก็ ไม่ไม่ได้ มีงานสิ้นปี ปีนี้ก็เป็นปีแรกครับผม
แรกเลยที่มาเขาดาวด้วย
ใช่ครับผม แต่ส่วนน้องๆ ไม่รู้เหมือนกันว่ามากี่ปีแล้ว
อุ้ย
ค่ะก็
ยังไงคะสาวๆอ่ะ
นี่เป็นปีที่สองของ Angel Angie แล้วก็น้องปริมด้วยค่ะ ที่ได้มีโอกาสกลับมาที่งานเขาดาวไอคอนสยามอีกครั้งก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ได้กลับมาที่เวทีนี้อีกครั้งในตอนสิ้นปีค่ะ
เป็นไงครับ
ก็สำหรับปริมก็เหมือนกับพี่ๆเลยก็คือตื่นเต้นเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานเขาดาวไอคอนสยามในครั้งนี้นะคะ
สำหรับดริปป้านะคะ ก็เคยขึ้นที่ไอคอนสยามไปแล้วครั้งหนึ่งตอนมีกันอยู่ สาม คนนะคะ แล้วครั้งนี้เป็น re-debut นะคะ มากัน ห้า คนเลยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
แล้วแสดงว่ามีน้องใหม่อยู่คนเดียวที่ไม่เคยมาเออ
จริง จริง
รับน้องไหมคะเป็นการรับน้อง
แนะนำให้น้องๆเขาแนะนำอะไรไหมคะ
เออมีอะไรแนะนำเอ่อน้องฟลุกบ้างไหมครับ
โอ้ ย
น้องโป๊เลยแล้ว
ไม่กล้าเลยค่ะ
ไม่โอ้โหกล้า กล้าหน่อย
เออเขาแบบว่าเป็นรุ่นพี่เวทีไอคอนสยามนะคะ
อุ้
จริง
เออ
ย
อยากให้เขาแนะนำอะไรบ้างอ่ะ
เออจริงๆอยากแนะนำอะไรพี่บ้างเอ้ยอยากแนะนำอะไรน้องบ้าง
ก็อยากให้พี่ฟลุ๊คนะคะ ปล่อยใจปล่อยจอย แล้วก็
อ
เออ
คอยมอบค่วามสุขให้กับแฟนๆให้ครบทุกคนเลยนะคะ
า ถูกต้อง
อ๋อขอบคุณครับ
อ่ะอย่างเวทีครั้งนี้เวทีใหญ่มาก
ครับ
เขาเป็นเวทีแบบหลายชั้นด้วยอะไรเงี้ยเออน่าจะมาแบบเมื่อกี้มาลองคุณชูกันแล้วด้วย
อืม
อ่า
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมกับความแบบใหญ่ของปีนี้
คือแบบว่าปีที่แล้วว่ายิ่งใหญ่แล้วใช่ไหมคะ แต่ปีนี้คือยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกสมกับมง่เขาดาวที่ไอคอนสยามสุดๆเลยค่ะ
ใช
อ่ามีความพิเศษอะไรเตรียมมาบ้าง
โอ้ย
เฮ้ย
เรื่องนี้น่าจะต้องเก็บไว้เป็นความลับใช่ไหมคะพี่ฟุก
ค่ะ
พี่พกพี่พกมีอยาก spoil อะไรไหมแบบ เอ๊ะจะรอดูตอนไหนดีอะไรอย่าง
อ๋อ มีเพลงของตัวเองครับผม
อ่า
มีเพลงของตัวเอ งอือหือ
ก็คือร้องที่ที่แรก
ใช่ คือใครยังไม่รู้จักอ่ะ คือวันนี้ได้รู้จักแน่
ใช่
สักท่อนก่อนไหมคะก่อนแบบ warm warm เสียงแบบสักสักท่อนนะ
ไม่ได้ไง มีไลฟ์ไง มีไลฟ์ไง
อ่ะเดี๋ยวรอรอไปติดตามดีกว่า อย่างนี้นะคะ แบบว่าขอสามคำสำหรับเวทีวันนี้ของเรากันหน่อยดีกว่า จะได้แบบน้องๆได้พูดทุกคนเนาะ
ได้เลยค่ะก็เดี๋ยวเริ่มจากนี้ก็ได้ค่ะค่ะสำหรับสามคำนะคะ
เริ่มจาก
ในวันนี้คือยิ่งใหญ่มาก
อ่า
ปังมากแม่
ตื่นเต้นสุด
เออ
ค่ะเกินค่ะเกิน
ๆ แถมแถมแถม
โอเคโอเคอ่ะให้
เอาเป็น เลิศมากจ้าอะไรกัน
อ่า
Don't miss out หรือคุณจะ regret นะคะ
มาตอบมาแบบเป็นประโยค
ค่ะก็อลังการค่ะ
อ่า
แย่งของหนูนะคะ
เออ
เอ่ม ส่งท้ายปีค่ะ
เออ
สนุกเป็นสมมงมาก
ค่ะ
ก็สำหรับหนูนะคะ ของดริปป้าเนี่ยก็มีเพลงใหม่ค่ะ
ว้าว spoil หรือว่า spoil ค่ะแล้วก็เดี๋ยวฝากให้แฟนๆนะคะติดตามเราในเวทีวันนี้กันก่อนดีกว่า ตัวแทนก็ได้ค่ะ
ครับผมก็ฝากติดตามพวกเราทั้งหมด Project ห้าสิบสอง ด้วยนะครับผมก็ใครที่ไม่ได้มาก็ยังมีไลฟ์นะครับผมส่วนใครที่มาก็ขอให้จอยๆกับเพลงพวกเราแล้วก็มีความสุขในช่วงปีใหม่นี้นะครับผม
อัปเดตงานกันก่อนดีกว่าค่ะมีเรามีผลงานอะไรกันบ้างให้แฟนๆรอติดตาม
ครับ อ่า
สาวๆก่อน
อ่าได้เลย
เรื่อง
ก็พวกเรานะคะเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา แล้วก็นำมาแสดงในวันนี้ด้วยนะคะ ก็ฝากทุกคน enjoy ไปพร้อมกับพวกเรา Angel Ninji ด้วยนะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่าอาจจะโอนะฮัชิว
น่ารักไหมนะเราอยาก
ไม่มีท่าไม่มีท่าแบบเขา
ยืมไหมยืมท่าน้องไหมยืมไหม
ชิว
อ่ะเอาไม่พกละค่ะ
ครับผมก็ ก่อนอื่นเลยก็ฝากติดตามเพลงจะให้ไปรักใครครับผมแล้วก็ปีหน้ามีละครออน สี่เรื่องก่อนแล้วกัน
เอาพูดเลยค่ะพูดฟังเลยค่ะฟังเลย
มีเอ่อยี่หว่าดาตังครับอุบัติรักเกาะสวรรค์แล้วก็ พยัคฆ์ร้ายซ่อนลายครับผมแล้วก็เพพาร์คครับ
อ่ะเหรอคะ
ค่ะก็สำหรับปริมนะคะ ปีนี้เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปค่ะ ชื่อว่าเพลงร่มคันนั้น ทุกคนก็สามารถติดตามรับชมรับฟังได้ทุก streaming platform ของ Project ห้าสิบสอง ได้เลยค่ะ
สำหรับของดริปป้านะคะก็ ตอนนี้กำลังทำเพลงใหม่อยู่ค่ะ อาจจะได้ฟังบนเวทีนี้เป็นครั้งแรกหรือเปล่านะ ก็รอติดตามดูกันด้วยนะคะ
spoil เก่งเหมือนกันนะแก๊งนี้ค่ะ
<laughs>
ครบยังคะ แล้วก็เวทีของไอคอนสยามเนอะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาดาวยิ่งใหญ่มีความพิเศษด้วยเดี๋ยวให้ฟุกฝาก แฟนๆว่าเตรียมเขาดาวกับไอคอนพรุ่งนี้ด้วย
อ๋อโอเคครับก็ ฝากทุกคน เตรียมเขาน์ดาวน์ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับผมคือถ้าใครไม่มีที่ไปนะฮะสามารถมาที่ไอคอนสยามได้นะครับผม
ต้องมาต้องมาแล้วมีแดนเซอร์ด้วยเออ
เพราะว่า ใช่เพราะว่าที่ไอคอนนี่คือแบบ มีอะไรที่เราเซอร์ไพรส์แน่นอนมีทั้งพลุอันนี้เรารู้อยู่แล้วแต่ว่าศิลปินที่มาเนี่ยคือแบบสุดๆไปเลย ไม่อยาก spoil แต่ว่าอยากให้คนทุกคนมาดูครับ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ค่ะถ่ายรูปค่ะ